สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคณะ lab วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความเป็นมาของพระแก้วมรกตที่ประฏิสถานอยู่ท่วัดพระแก้วของไทยนะครับตามพระราชะพงศาวดารได้กล่าวว่าพระแก้วมรกตได้มีการค้นพบเมื่อปีพศ1977พบพระแก้วมรกตซ่อนอยู่ภายในเจดีย์วัดป่าเยือมเมืองเชียงรายเมื่อเจดีย์องค์นั้นถูกฟ้าผ่ายอดหักลงมีพระสงฆ์รูปหนึ่งพบพระพุทธรูปซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ปูนที่ถูกฟ้าผ่า พระท่านนั้นคิดว่าพระพุทธรูปที่คนพบเป็นเพียงพระพุทธรูปที่สร้างจากหินธรรมดาจึงนำพระพุทธรูปองค์นั้นประดิษฐานไว้ในวิหารเรียงรายคู่กับพระพุทธรูปองค์อื่นๆต่อมาไม่นานปูนที่ฉาบเรเวนปลายพระนาศิกข,ของพระพุทธรูปพระองค์นั้นซึ่งถูกลงรักปิดทองอีกชั้นหนึ่งเกิดการกระเทาะอ,ออกจเจ้าว่าจึงสังเกตเห็นว่าแท้จริงแล้วภายในมีพระพุทธรูปซึ่งแกะสลักจากหยกสีเขียวงดงาม จเจ้าว่าจึงกระทบป,ปูนทั้งหมดที่ฉาบทับอยู่ปรากฏต่อสายตาว่าพระพุทธรูปพระองค์นี้แกะสลักจากหยกสีเขียวเพียงชิ้นเดียวทั้งองค์และปราศจากริ้วรอยมลทินใดๆทั้งสิ้นข่าวได้แพร่สะพัดไปถึงเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ซึ่งพระองค์ได้รับสั่งให้จัดขบวนช้างเพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปหยกเขียวซึ่งตามพงศ์สาวดานพระพุทธรูปองค์นี้มีพระนามว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรขึ้นมาอย่างเชียงใหม่ ในขณะที่ขบวนอันเชิญเดินทางมาถึงแยกที่จะไปสู่เมืองลำปางช้างที่อันเชิญพระแก้วมรกตตื่นตระหนกและวิ่งเตลิดไปทางที่จะเข้าสู่เมืองลำปางควานช้างจึงปลอบช้างให้สงบลงและบังคับให้เดินกลับไปทางแยกและเดินขบวนไปยังเมืองเชียงใหม่แต่ช้างก็เกิดอาการตื่นตระหนกและวิ่งเตลิดไปสู่เส้นทางของเมืองลำปางถึง3ครั้ง3คราว ในไม่ช้าข่าวเรื่องช้างวิ่งออกนอกเส้นทางก็ถึงพระก,กันของเจ้าผู้ครองลครเชียงใหม่ด้วยความที่พระองค์มีความเชื่ออย่างมากในเรื่องของพลังเหนือธรรมชาติพระองค์เก่งผลที่จะตามมาภายหลังทรงรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครององค์พระแก้วมรกตนั้นไม่อยากให้อัญเชิญพระแก้วมรกตขึ้นมาอย่างเชียงใหม่ผู้ครองคอนครเชียงใหม่จึงทรงอนุญาตให้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ที่เมืองลำปาง และประดิษฐานไว้ที่วัดพระแก้วจากเงินบริจาคของชาวลำปางเป็นเวลาถึง32ปีตามพระราชพงศาวดารของกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่1ประมาณปีพศ2011เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ใหม่เรื่องอำนาจได้เชิญพระแก้มรกตมาประดิษฐานณวเจดีหลวงในเมืองเชียงใหม่เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่รับสั่งให้สร้างปราสาทขึ้นมาภายในวัดเพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต แต่ก็เกิดฟ้าผ่าทำให้ยอดปราสาทเสียหายความคิดนี้จึงล้มเลิกไปภายในวัดดังกล่าวได้เก็บรักษาพระแก้มรากฏไว้ในตู้นำออกมาแสดงเมื่อมีโอกาสสำคัญเท่านั้นพระแก้มรากฏได้ประดิษฐานณเมืองเชียงใหม่เป็นเวลา84ปี ต่อมาเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทรงยกพระธิดานามว่านางยอดคำให้เสกสมรักกับพระเจ้าโพธิสารเจ้าผู้ครองเมืองหลวงพระบางและท่านได้มีพระโอรสพระนามวา่าพระชัยเชษในปีพศ294 0เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ได้เสด็จสวรรคตโดยไม่มีทายาทสืบเชื้อสายของพระองค์ พระสงฆ์และเหล่าชาวเมืองเชียงใหม่จึงเห็นพ้องต้องกันอย่างเอกฉันให้ยกราชบัลลังก์ให้กับพระชัยเชษฐ์และได้อัญเชิญพระองค์มาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเชียงใหม่จึงเติมพระนามของพระองค์เป็นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชซึ่งในขณะนั้นพระองค์มีพระชนพรรษได้15พระชนษาหลังจากพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชขึ้นครองราชบัลลังก์เมืองเชียงใหม่ได้ไม่นาน พระเจ้าโพธิสารพระบิดาของพระองค์ซึ่งประทับอยู่ที่เมืองหลวงพระบางก็เสด็จสวรรคตด้วยความที่พระองค์เกรงว่าหากเสด็จไปร่วมงานพิธีศพของพระบิดาแล้วอาจจะถูกกีดกันไม่ให้เสด็จกลับมาที่เมืองเชียงใหม่ดังนั้นพระเจ้าใช้เชษฐาธิราชจึงตัดสินพระไทยนำพระแก้มรกตไปยังเมืองหลวงพระบางด้วยโดยพระองค์ทรงให้เหตุผลว่าเพื่อให้พระประยุรญาติของพระองค์ได้มีโอกาสสักการะบูชาพระแก้มมรกตตามพงศวดานเชียงใหม่บันทึกไว้ว่าพระเจ้า เจ้าใช้เชษฐาธิราชทรงตัดสินพระทยอยู่ปกครองเมืองหลวงพระบางต่อ หลังจากนั้นต่อมาพมา่ายึดเชียงแสนซึ่งอยู่ทางที่ตวนออกชิงเหนือของเชียงใหม่ได้สำเร็จส่งผลให้พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชทรงตัดสินพระทัยย้ายไปประทับที่เมืองเวียงจันทร์หลังจากที่ทรงประทับอยู่ที่หลวงพระบางมาเป็นเวลาถึง12ปีโดยอัเชิญพระแก้มรกฏไปด้วยจากนั้นพระแก้มรกฏจึงได้ประดิษฐานอยู่ในเวียงจันทร์เป็นเวลาถึง215ปีเวลา215ปี ยาวนานถึงสองสาชั่วอายุคนอาจทำให้อนุชนรุ่นหลังลืมไปเสียแล้วว่าพระแก้วมรกตมาจากอาณาจักรล้านนา Leah ซึ่งแต่เดิมถือเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไทยมาก่อนแม้จะมีความคิดเห็นต่างๆนานา,นามากมายเพียงใด ็จงอย่าลืมที่จะยึดถือหลักฐานทางโบราณคดีเป็นสำคัญเมื่อปีพศ2310พม่าบุกเข้ายึดและป้นสะดมกรุงศรีอยุธยาต่อมาภายหลังในช่วงระยะเวลาอันสั้นพระเจ้าตากสินทรงสามารถผนึกแผ่นดินสร้างเป็นราชธานีใหม่ได้อีกครั้งในช่วงระยะเวลาของราช15ปีพระเจ้าตากสินทรงสามารถผนึกแผ่น,น,นดนะะาานาานินให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งโดยมีเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถวายงานรับใช้ใกล้ ในนฐาาพระะสหยเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถวายงานรับใช้พระเจ้าตากสินโดยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพระองค์ในปีพศ2321เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยึดเมืองเวียงจันทร์มาเป็นเมืองขึ้นได้สำเร็จและได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มายังกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินได้เชิญพระแก้วมรกตไปปฏิสถานไว้ใกล้กับวัดอรุณพระแก้วมรกตประฏิสถานอยู่ในกรุงธนบุรีจบจนกระทั่งพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคตต่อมาภายหลังเจ้าพระยามหากรรษัตริย์ศึกได้ปรับดาพิเศษขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ,ฟ้าจุฬาโลกมหาราชคือรัชกาลที่หนึ่งพระองค์ทรงย้ายราชธานีข้ามฝั่งจากเจ้าพระยามายังจุดซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพในปัจจุบันซึ่งพระแก้วมรกต ก็ได้รับการอัญเชิญข้าแม่น้ำมาด้วยโดยมีการจัดพิธีอัญเชิญอันยิ่งใหญ่โมโหราณและสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชราชการที่หนึ่งทรงโปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนาศาศสดารามหรือที่เราเรียกกันอย่างสามัญว่าวัดพระแก้วเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนั่นเองหลังจากนั้นสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชราชการที่หนึ่งจึงจัดงานสมโพชติดต่อกัน3าวันสคืนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวัดพระศรีรัตนาศาสดาราม ซึ่งเป็นที่ประฏิสฐานของพระแก้วมรกตต่อมาภายหลัง รัชการที่หนึ่งทรงเปลี่ยนชื่อราชธานีใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระแก้มมรกตซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรโดยเปลี่ยนชื่อราชธานีเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิรกภพนพร,รัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสัตกกทัทติยาวิณุกรรมประสิทธิ์ซึ่งแปลว่า เป็นรัชธานีที่ประดิษฐานพระพุทธ,ธมหามณีรัตนปฏิมากรซึ่งแกะสลักขึ้นจากหยดอันงดงามที่สุดวิจิตรและบรรจงโดยเป็นที่เชื่อกันว่าพระแก้วมรกตช่วยเสริมพระเกียรติบารมีของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครช่วง รู้ไว้ใช่ว่าสมัยก่อนเราจะเรียกขนานพระนามรอหนึ่งว่าราชวงศ์ตอนตน้นรอสองว่าราชวงศ์ตอนกลางและรอสามถ้าไม่อยากให้เรียกสมัยท่านว่าราชวงศ์ตอนปลายรอสจึงสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาสององค์ตั้งไว้ด้านซ้ายและด้านขวาของพระแก้มมรกตแล้วตั้งชื่อองค์หนึ่งว่าพระบาทสมเด็จพ,พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและอีกองค์หนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศลา่านภาไหลจึงสามารถสังเกตได้ว่ากษัตริย์ในราชวงศจักรีจะมีเพียงสองพระองค์เท่านั้นที่ใช้คำว่าพระพุทธนำหน้าและนี่คือประวัติศาสตร์ของพระแก้วมรกตไทยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ